เฮ้ยไอ้เหี้ยใครร้านกู นี่ไงแล้วฟิกไปยิงครับผมจังหวะนี้อัน โทษทีโทษทีพอดี พอดีมันติดเสา
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วดูเศษดิ
Phoenix.
เศษดูเอล่าสุดที่เศษ
One enemy.
เออเดอเตอร์
สองตัวอยู่ไหนนะ
เอเว่น โมเมนต์สโมกเอเว่น
ไอ้ไอ้สองรอดเลยไอ้สองรอดเลยไงไอ้สองรอดเลย
Thirty seconds left.
Down. เฮ้ย ฮะ
One enemy.
ถึงเวลาแล้ว
คือดอง มันคือเทอมเหรอ
One enemy remaining.
กูเห็นอะไร
อะไร